ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ลงพื้นที่เยี่ยมชมสหกรณ์แก้วเกษตรจำกัดเพื่อตรวจติดตามงานโครงการตามแผนการตรวจราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ นายประกอบเผ่าพงศ์ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เขตตรวจราชการที่ 1 และ 2 ส่วนกลาง พร้อมนางปารณีลมกิ่ง สหกรณ์จังหวัดนครปฐมและคณะผู้ตรวจติดตาม ลงพื้นที่เยี่ยมชมสหกรณ์แก้วเกษตรจำกัด หมู่ที่ 23 ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน ในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตามงานโครงการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยมีนางสุรัตน์ใจมาประธานสหกรณ์พร้อมคณะกรรมการร่วมให้การต้อนรับ โดยในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ ได้เห็นถึงความสำคัญในการใช้ระบบสหกรณ์ซึ่งเป็นกลไกหลักในการบริหารจัดการ แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร พร้อมให้คำแนะนำด้านการตลาด ส่งเสริมสหกรณ์ให้ได้รับความเชื่อมั่นในคุณภาพกับสมาชิก ซึ่งเป็นธุรกิจที่รวบรวมผลผลิตทางการเกษตรจากสมาชิก และสมาชิกเครือข่ายนำมาคัด ตัดแต่ง บรรจุ เป็นสินค้าเพื่อจำหน่าย โดยผลผลิตทุกรายการที่สหกรณ์รับซื้อนั้น ต้องมาจากแปลงปลูกที่ได้รับรองมาตรฐานแปลงออร์แกนิกไทยแลนด์จากกรมวิชาการเกษตร ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกเครือข่ายจำนวน 47 รายค่ะ
ถ้าโรงเรียนเนี่ย ผลิตรอการขาย แต่ไม่ใช่เป็นนั่งรอการขายอีก ก็ไม่รู้ เมื่อไหร่มันจะขายได้หมด ถูกไหม